สยังสุโขโนภควานิเพหิตปัญญา สา
นะโมเม พุทธเต เชสสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสี เทวานารายปรเมศวราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรค สามุทาโพ ตุงคังคาจะสรังปัจจยปสิทธิภวันตุโน
ชยชย
ธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยภะโคละโทละนิสัยนิไลไสเสสุเมนโนโนลาสมุนโนลสี
ชยชยคัมภี
รสุพีนา
เกณฑนา
ปีศาจพุทธกาลีชยชยทุนิมิตาโรทีชยชยสิงหิสุธาธนมุขชาชยชยวรุณมุขยตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันโทชยชยกัจจโกนะตุรงสุโหลภุชงสีอภยกติปาชยชยวรุณมุขยตาจิตจิตเสนารีปุณสุทิโนรดีชยชยสุขังสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสทาสุจลาชยชยธรณีสันติลสทาชยชยมังคลาลัญญาภวเคชยชยวรุณยเคชยชยรักสีสุรโภจเตชาชยชยพเมนทภพลนาชยชยลัสสาทิลาสาไสชยชยปัทวีสัมพันชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสวังชย
ท่านเป็นศิษย์ในสาย ของเศรษฐีวัต นะท่าน สมเด็จใจวัดไตรมิตรเนี่ย ท่านก็จะเห็นว่า
ชยมหิสุโร
การนั่งของท่าน
อโล
จะค่อนข้างนิ่งมาก
หรินเท วาชยชยพมมาสุรโคชยชยนาโควิรุลาโควิรูปโคจันทิมาลวินโท
โดยปกติเนี่ย
จะเว นัตโยจะกุเวโร
ท่าน
วรุณโน
จะมีกิจนิมนต์นะ
ปิ จักขิวายโย
แล้วจะนั่ง
จะปัจจุลโห
แล้วจะจุดเทียนชัยแล้วก็จะไป
กุมารโร ธตรัตโห
นะจะไปงานต่อ
อัฏฐารสมหาเท
แต่วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นงานสุดท้าย
วาเส ติตวาปัสสาทโย
จากงานนี้ท่านคงจะกลับวัด นะ ก็เลยวันนี้เนี่ยท่านนั่งน่าจะนั่งจบมาดูแล้ว
อิสิโน สาวกาสัพพะชยรามโม
น่าจะนั่งจบ
ภวันตุโนชยธัมโมจะสังโฆธนปโรธชยกาเมเตนะชยเตเชนะชยโสทีภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโห
พิธีเลย
ตุโน ชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิมโต
แต่เสียดายนะ วันนี้เนี่ย ได้ร่ม
อายังมาลสัจจปาปิมโต
ไม่ ได้ร่มน้อยนะ
ภลาสโย
จาก
โหโก
ที่มหา
สยังโพธิมติ
เนี่ย ได้ 300นะ
ปโมติตา
300 บาท
สาย ตถา
ไว้ว่าไม่เท่งนะ ได้
โยปิพุทธสา โตอายังมาลสัจจปาปิมโตภลาสโยโหโกสยังโพธิมติปโมติ ตาสยตถา
จริงๆเนี่ยนะเกจิเสกเต็มนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย นะมีมาเสกก่อนแล้วกลับ
สโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมานัสสะจะปาภิมโตปลาสโยโอโกสยังโพธิมเตปโมทิตาสยตถา
ไปวัดสว่างอารมณ์
โยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมานัสสะจะปาภิมโตปลาสโยโอโกสยังโพธิมเตปโมทิตาสยตถา
นะอย่าง วัดบางพลีใหญ่ในนะครับนะองค์นู้นนะท่านเจ้าคุณ วัดบางพลีใหญ่ใน นะที่นั่งอยู่ข้าง นะท่านเจ้าคุณสมเด็จนะครับแล้วก็ มหา
สโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมานัสสะจะปาภิมโตปลาสโยโอโกสยังโพธิมเตปโมทิตาสยตถา
ก็จริงนะครับ นะคือผมว่านอกจาก ได้ชมเนี่ย นะการสวดวันนี้ก็สวดแบบเต็มที่เลย นะใครได้ร่วมพิธีใครได้ดูอยู่ที่บ้านเป็นสิริมงคลจริงๆเลยนะครับ
สยังโพธิมเตปโมทิตาสยตถา
นะก็เสียดายนะครับนะที่
สยันโตโพธิยาโมเลสักยังอาลังเทวตังโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปลังเกสิเสปตวิโภคะเวอภิเสเกสัพพพุทธานังอาราปโตปโมทติสุนังคตังโสมังคลังสุภาพตังโสโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจัสสุเยตังธรรมจาริสุวาทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังวาทังกินังวาทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินังปทังกินานิกันตวานะลพันตเตปทังกิเนเตอัตตลัทธสุขิตาวิรุฬหพุทธศาสเนอโรกสุขิตาโหทัสสะหัสสะเวยนิยังตุนันโตพุทธเยเทวาอาสมิงทะเนอธิกตาธิกาโยกาสัทธโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักันตุสัพพสัพพะทังรักันตุจินนาสสะทังยากาจิปัตตมาเตส
ก็จะเปลี่ยนใช้
สัพเพปุเรนโตมันโต ยุตังทะเลภวสันตุวสังฆสาวลาหกาจุปัตถวาเตสังวิวาเรตุจะสัพพทากายสุขังเจตาสุขังอรังสุญญาตาระหังอิเตจุลชยปะปรหังสัมมันตัง
ระดับเทียนชัย นะสวดลำบาก พยายามตรงนี้ลำบากเลย นะเทียนชัยค่อนข้างสูงนะ ระดับยากเลย
นิธิ ตัง ดุงกังกันตา
จะเนตุขาพยาปตาจะเนพยาโสกปตาจะเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุกาจันตุเทวตาคาถา
สัพเพ พุทธา
ภละปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะ
บัดนี้พระมหานาคได้สมุทยายพระคาถาพุทธาภิเษกก็เป็นอันสิ้นเสร็จสำเร็จแล้ว ขอสาธุการทั้งหลายจงสาธุดังๆขึ้นพร้อมกันเถิด
ทุกคนตั้งสิ่งอธิษฐานพระมหานาคทั้งสี่จากดินแดน ถิ่นไทยดีอันมหัศจรรย์ครูบาอาจารย์บัดนี้ นิมนต์ท่านอาจารย์พระมหากลุ่มเปรมนิโยเป็นองค์ดาบเทียนชัย และเทพเจ้าของวัดศรีวิชัยมหาสารคามมหาเศรษฐี มหาศาล วันนี้สวดไพเราะยิ่งใหญ่ เจ้าคุณสมเด็จก็ชื่นชมอีกสักครู่นะทุกคนห้ามกลับ สมเด็จได้โปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ประพรมน้ำพุทธมนต์ยังวัตถุมงคล พิธีเจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิตวัตถุมงคลพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม และพระพุทธน้อย ของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเกิน มวลสารพันล้านนะครับ ท่านได้เกิดนิมิตปาฏิหาริย์องค์อินทร์พระอินทร์ได้โปรดให้ท่านได้บริกรรม อีกสักครู่เมื่อหลวงปู่ได้ไปยัง นำใบพลูถวายหลวงปู่พระมหาตุ่มเตมิโย นะครับองค์ผู้ มี อภิญญา สอนโยมโปรด สิ่งมหัศจรรย์จะได้เป็นองค์ดับเทียนชัย เจ้าคุณเด็จเมตตาก็เป็นองค์ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับแล้วก็กวนพิมพ์นำฤกษ์ เป็นสิริสวัสดิ์พิวัฒนมงคล ตามหลักของโบราณเมื่อเรามี ศรัทธามีสัจจะก็จะศักดิ์สิทธิ์
สมเด็จครับขอพรปีใหม่นะครับเจ
ต้องมีศรัทธาที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว
ขอให้
มีความเป็นพุทธมามกะ
ทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจ
มีคุณธรรมนำจิตวิญญาณ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา
พอตั้งจิตอธิษฐานก็ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า
โชคดีตลอดกาลร่ำรวยตลอดกาลอยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาล มีความสุขความเจริญไปตลอดกาลนะ
สาธ
เจ้าคุณสมเด็จได้อำนวยพร
ุ สมเด็จ
รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี
วัด ไผ่
ภาษาธุดังๆพร้อมกันนะรับพรจากคุณสมเด็จสาธุ สาธุสาธุ อย่าเจ็บอย่าจน ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนมีบุญด้วยกันทั้งหมด ตอนนี้ นะครับนิมนต์ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อวัดบัวขวัญนะครับเป็นองค์ดับเทียนชัยนะครับท่านเจ้าคุณพระเทพ วชิรนันทาภรณ์สังฆป่าโมกเจ้าคณะจังหวัด แห่งแดนนันทวันเมืองตลาดขวัญ ศรีมหาสมุทรศรีเกษตราธิการเมืองอุทยานอันเป็นสวรรค์อย่างโลกมนุษย์ คนนนทบุรีร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติขอกราบถวายพระเดชพระคุณ เป็นองค์ดับเทียนชัยนะครับหลวงพ่อวัดบัวขวัญครับนิมนต์เลยนะครับนิมนต์นะครับขณะนี้
สรณั
พระสวดพระคาถาดับเทียนชัยแล้วนะครับ
งยัง
พุทโธเม สรณังวรัง
เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชยมัง
คาลัง
นาทิ สรณัง ยัง
ธัมโม เม สรณังวรัง
เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชยมัง
คาลัง
นาทิ
สรณังอัญญัง
สังโฆเมสรณังอาลัง
อิเตนะสัจวาเชนะ โห ตุเต ชยมังคลัง อิทังโบราณังนวังนาเทสัมภวังเวรตจิตตายติเกภวสมิงเตขินาภิจาเวรุณิชันตานิพันติทิรายทายังปฏิโปอิตัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัพพโลกวินิโมตสัพพสันตปวัจจิโตสัพพเวรปฏิกันโตยะถาทีโป จะเม โท ยันโตโพธิยาโมเลสยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพโพธานังอาคัมปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกตวานลพันตเตปทังกิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพโพธานังอาคัมปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกตวานลพันตเตปทังกิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพโพธานังอาคัมปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุป